ถ่ายอยู่เนี่ยถ่าย
คู่1,500
โอ้ยไม่ถึง
เป็นไง เนี่ยซื้อมาอันละ950
อันนี้700ใช่ไหม ให้เอาอะไรก็ได้ให้ได้1,000อะ
ใช่ โอ้ยับดิ
ไม่ยับโอ้โหจะหนองถ่าย
จะเอาอะไรมาแลกให้ได้พันวะเนี่ย
คอนเทนต์ให้ได้เนี่ย แบ่งน้อง
โอ้โหนี่ก็ซื้อมา400
เอาปราบเหรียญได้ไหม
ไม่ได้ปราบยับเลยนี่
29อ่ะ
29ซื้อมาเกือบพันเนี่ย
โอ้โห ทุนเก่าปะเนี่ย
เอาไป1,000ขาดทุน ยิ่งซื้อมา400ช่วงบนซื้อมา400นี่ไงคิดไว้ถามเราเลยว่าจะซื้อยอดขุนพลเรา จะซื้อยอดขุนพลเราอันละ300แล้วเดี๋ยวไปขายไปจีนอัน400
มีอะไรอีกน่าสนใจงูลงยาเนี่ยละพันเลยเหรอ
ซื้อมาละ950อันนี้มันสวนกันมันว่า2 ขีดแม่งมีเก๊ออกมา จริงๆไม่ได้เก๊หรอกนะ
ไม่เก๊หรอกก็เล่นอย่างนั้นไอ้
มาสวด
อันเนี้ย
ว่า2 ขีดเก๊เลี่ยมเดิม
พระแก้วเท่าไหร่